สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบเจอกันวันศุกร์ที่ 8 นะครับพฤศจิกายนนะครับค่ำคืนนี้ครับมีโปรแกรมน่าสนใจอยู่นะครับในหลายๆลีกนะครับซึ่งเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหนะครับต้องบอกว่าจาก 4 ชนะไป 3 นี้มันก็โอ้โหสุดยอดของสุดยอดแล้วนะครับ แล้วก็คืนก่อนก็เห็นนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีนะครับกำลัง top form เลยนะครับก็ฝากเพิ่มเติมด้วยแล้วกันนะครับใครที่อยากจะติดตามพูดคุยเพิ่มเติมนะครับอยากจะมาอัปเดตข้อมูลด้วยกันก็เจอกันได้ในชมรมทางหน้าช่องนะครับ ค่ำคืนนี้ครับ แชมเปี้ยนชิพโอ้โหบอกเลยครับว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างวัตฟอร์ดนะครับมีของดีมาฝากทีมผู้มาเยือนอย่างอ็อกฟอร์ดแน่นอนนะครับซึ่งผมมองดูแล้วเนี่ยนะครับจากสถิติการเล่นในบ้านของวัตฟอร์ดค่อนข้างแข็งแกร่งถึงแม้ว่าเกมเยือนเพิ่งจะสะดุดแพ้มาก็จริงครับแต่ผลงานออกฟอร์ดในเกมเยือนผลงานไม่ดีเลยนะครับวันนี้ความมั่นใจอยู่ทางด้านของเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับผมมองว่า3แต้มพวกเขาทำได้อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากกันด้วยกันช่วงนี้ครับในช่อง TikTok นะครับก็ยังคงไลฟ์สดไม่ค่อยได้นะครับก็เดี๋ยวยังไงไปเจอในบ้านแดงนะครับเดี๋ยวในรอบเวลา สักประมาณบ่าย 3:30 เจอกันได้ในไลฟ์สดครับ